ทีนี้เราจะมาพูดถึงประเด็นของตัวคณะกรรมการต่างๆนะครับซึ่งผมก็จะไล่ตั้งแต่ตัวที่เป็นเกี่ยวกับพรบการศึกษาแห่งชาติพรบการศึกษาภาคบังคับพรบระเบียบบริหารราชการกระทรวงศึกษาธิการพรบสภาครูและบุคลากรทางการศึกษาพรบระเบียบข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาซึ่งห้าตัวนี้จะมีในส่วนของตัวกรรมการอยู่ฉะนั้นกรรมการเนี่ยนะครับมันอาจจะออกข้อสอบซึ่งถ้าเรารู้ทั้งหมดว่าในกรรมการแต่ละส่วนเนี่ยเขาพูดถึงกรรมการอะไรบ้างก็จะเป็นประเด็นที่ทำให้เราเนี่ยนะครับสามารถทำข้อสอบพวกนี้ได้ง่ายขึ้นใช่ไหมครับพอมันทำได้ได้ง่ายขึ้นเนี่ยเราก็จะ ได้คะแนนนะครับตรงนี้ที่ดีไปนะครับเรามาลองดูว่าในตัวกรรมการเนี่ยมีใครบ้างอะไรบ้างยังไงบ้างนะครับสำหรับตัวกรรมการนะครับอ่าเริ่มที่ส่วนแรกนั่นคือคณะกรรมการสภาการศึกษาครับทุกคนครับคณะกรรมการสภาการศึกษาเนี่ยปัจจุบันนี้มีสี่สิบคนเท่านั้นนะครับสี่สิบคนโดยมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานกรรมการมีกรรมการโดยตำแหน่งสิบคนเท่านั้นนะครับซึ่งคนใหม่ล่าสุดที่เข้ามาในส่วนของกรรมการชุดนี้ก็คือในส่วนของปลัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีผู้แทนต่างๆโดยให้ในส่วนของเลขาธิการสภาการศึกษาเป็นเลขานุการของสภาการศึกษาคนปัจจุบันก็คือนายอรรถพรนะครับตรงนี้ หน้าที่ของสภาการศึกษาเนี่ยเขาทำอะไร หน้าที่สภาการศึกษานะครับ keyword คือใช้คำว่าพิจารณาพิจารณาพิจารณาดำเนินให้ความเห็นหรือคำแนะนำเห็นไหมครับว่าสภาการศึกษาหน้าที่จริงๆคือเรื่องของการที่เขาเนี่ยพิจารณาแผนการศึกษาแห่งชาตินโยบายแผนมาตรฐานการศึกษานโยบายแผนสนับสนุนทรัพยากรประเมินผลจากการศึกษาแล้วก็เรื่องของการให้ความเห็นคำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของการออกกฎหมายพวกนี้นี่เป็นหน้าที่ที่สภาการศึกษาที่ทำอยู่ นะครับ มาดูบอร์ดที่สองบอร์ดที่สองเนี่ยเราพูดถึงในส่วนของคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานจำนวนไม่เกินยี่สิบเจ็ดคนถ้าถามภาพรวมของบอร์ดคณะกรรมการชุดนี้ยี่สิบเจ็ดคนและทุกคนอ่ะจะได้ยินว่ามีการประกาศใหม่ล่าสุดวันที่สี่พฤศจิกายนหกสี่เนาะทั้งหมดสิบเจ็ดคนสิบเจ็ดคนที่เปลี่ยนเปลี่ยนตรงนี้ครับหนึ่งเลยคือประธานกรรมการเปลี่ยนใหม่เพราะมาจากผู้ทรงคุณวุฒินะครับคนปัจจุบันก็คือศาสตราจารย์บัณฑิตเอื้ออาภรณ์นะฮะอธิการบดีนะครับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนั่นเองที่เป็นประธานกรรมการของคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานครับนะในส่วนนี้กรรมการโดยตำแหน่งเก้าคนนี้ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรนะเปลี่ยนแปลงในส่วนของอะไรครับผู้แทนองค์กรเอกชนผู้แทนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผู้แทนองค์กรวิชาชีพแล้วก็ผู้ทรงคุณวุฒิจำนวนไม่เกินสิบสามคนตรงนี้เปลี่ยนครับ เพราะอะไรครับมีวาระในการดำรงตำแหน่งสี่ปีไม่เกินสองวาระนั่นเองนะครับก็ครม.คณะรัฐมนตรีก็อนุมัติชุดใหม่ออกมาเลย นะครับสิบเจ็ดคนเท่านั้นที่เป็นในส่วนของประธานผู้แทนและผู้ทรงคุณวุฒิสิบเจ็ดคน นะครับแต่ถ้าถามบอร์ดรวมทั้งหมดของขั้นพื้นฐานนั่นคือไม่เกินยี่สิบเจ็ดคนเพราะต้องนับกรรมการโดยตำแหน่งเข้าไปอีกนับเลขานุการเข้าไปอีกนะครับดังนั้นต้องตอบไม่เกินยี่สิบเจ็ดคนอย่าไปหลงทางที่ใครก็ไม่รู้นะฮะออกมาว่าสิบเจ็ดคนเนี่ยไม่ใช่ นะครับ หน้าที่ของคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเนี่ยนั่นคือเรื่องของการพิจารณาเสนอนโยบายแผน มาพัฒนามาตรฐานและหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานที่สอดคล้องกับแผนพัฒนาเศรษฐกิจสังคมแห่งชาติและแผนการศึกษาแห่งชาติตอนนี้ก็จะมีการเปลี่ยนแผนแล้วนะครับซึ่งหลักสูตรแกนกลางเนี่ยจะต้องไม่ได้ใช้แล้วหลักสูตรฐานสมรรถนะจะเข้ามาแทนที่ในอนาคตเร็วๆนี้แน่นอนนะครับสำหรับตัวเนี้ยก็และนอกจากนั้นตัวกฎหมายของพวกนี้ก็ยังจะเปลี่ยนไป นะครับเปลี่ยนไปแน่นอนดังนั้นปีนี้ต้องเอาให้ติดเอาให้รอดนะครับทุกคนครับไม่งั้นจะต้องมารื้อกฎหมายกันใหม่นะสำหรับปีหน้านะครับ สองครับสนับสนุนทรัพยากรการติดตามตรวจสอบประเมินผลการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานอันนี้เป็นหน้าที่ของคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานครับ ตัวต่อมาบอร์ดของอาชีวะไม่เกินสามสิบสองคนผมก็ไม่ได้ลงเน้นย้ำเท่าไหร่เนาะเพราะว่าเราจะอยู่ต่างกลุ่มกันอาชีวะใครที่ไปสอบอาชีวะไปเพิ่มเติมของรายละเอียดตรงนี้ว่ากรรมการเป็นใครอะไรยังไงบ้างนะครับประธานกรรมการมาจากผู้ทรงคุณวุฒิเช่นกันมีกรรมการโดยตำแหน่งแปดคนนะครับมีผู้แทนให้เลขาธิการคณะกรรมการอาชีวะเป็นกรรมการและเลขานุการ งานพวกของอาชีวะของเขาก็คือเกี่ยวกับหลักสูตรอาชีวะเรื่องทุกอย่างอาชีวะหมดเลยนะครับสำหรับคณะกรรมการอาชีวศึกษา นะครับบอร์ดหลักใหญ่ๆอันนี้คือสามองค์กรหลักของกระทรวงศึกษาธิการนะครับที่อยู่ในรูปของสภาหรือรูปของคณะบุคคลนี่ครับนี่คือสามองค์กรหลักในรูปสภาของกระทรวงศึกษาธิการมีสภาการศึกษาขั้นพื้นฐานและอาชีวะอยู่สามส่วนเท่านั้นถ้าถามประเด็นขององค์กรถามประเด็นของสภาหรือคณะกรรมการมีอยู่สามตัวนี้สอบสามตัวนี้นะครับต้องตอบสามตัวนี้นะ ต่อมามาดูในส่วนของคำสั่ง หัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติที่ สิบเก้าทับสองห้าหกศูนย์ นะครับเรื่องของการปฏิรูปการศึกษาในภูมิภาคของกระทรวงศึกษาธิการ ซึ่งย้อนไปนิดเดียวนะย้อนไปนิดเดียวคือแต่ก่อนเนี่ยก็คือจะแบ่งในเรื่องของเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาและเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเท่านั้นใช่ไหมครับโรงเรียนก็เป็นหน่วยงานที่ขึ้นตรงกับสังกัดของเขตแล้วเขตก็ไปขึ้นตรงต่อกรมกพฐเลย แต่ปี หกสิบ คสช.นะครับเข้ามามาปฏิรูปการศึกษาในภูมิภาคของกระทรวงศึกษาธิการทำให้เกิดรูปของคณะกรรมการชุดใหม่มานะครับตัวที่กระเด็นออกไปก็คือคณะกรรมการเขตพื้นที่อกคสเขตพื้นที่กระเด็นออกไปเลยนะครับ จัดตั้งส่วนแรกเลยนั่นคือส่วนกลางเลยนะส่วนกลางในส่วนนี้เรียกว่าคปพนั่นเองนะครับเป็นในส่วนของคณะกรรมการขับเคลื่อนการปฏิรูปการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการในภูมิภาคมีทั้งหมดสิบคนสิบคนนี้นะครับก็จะมีในส่วนของอะไรครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาเป็นประธานกรรมการมีในส่วนของรัฐมนตรีช่วยสองคนเลขาขั้นพื้นฐานเลขาอาชีวะเลขาอุดมเลขาสภาประธานสภาหอการค้าประธานสภาอุตสาหกรรมเป็นกรรมการให้ปลัดกระทรวงศึกษาธิการครับเป็นในส่วนของอะไรครับเลขานุการดังนั้นภาพรวมหลักๆในเรื่องของการปฏิรูปก็จะมาจากคปภ.นะครับที่จะดูแลการศึกษาในภาพรวมของประเทศตรงนี้ นะครับตามคำสั่งของคสช สิบเก้าทับหกสิบ นั่นเองนะครับอันนี้เป็นเป็นบอร์ดของสิบคนนี้ส่วนกลางเลยนะครับ จากนั้นก็จะเกิดในส่วนของศึกษาธิการภาคลงมาใช่ไหมครับศึกษาธิการภาคแล้วก็จะมาต่อที่ศึกษาธิการจังหวัดนะครับเป็นความสำคัญของเราเนี่ยประเด็นข้อสอบมันจะอยู่ที่ศึกษาธิการจังหวัดนะครับดังนั้นในส่วนของประเด็นตรงนี้คือพูดในส่วนของคณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัดนะครับหรือเรียกโดยย่อว่ากสจนั่นเองจำนวนไม่เกินสิบห้าคนครับสำหรับกสจนะครับโดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดหรือรองผู้ว่าที่ได้รับมอบหมายเป็นประธานกรรมการของกสจนะครับหากถามในส่วนของกสจนะครับก็มีทั้งหมดเจ็ดสิบหกคณะ นะครับกสจเนี่ยมีทั้งหมดเจ็ดสิบหกคณะนะครับแต่ถ้าพูดถึงในส่วนของสำนักงานสทจก็คือศึกษาธิการจังหวัดเนี่ยจะมีทั้งหมดเจ็ดสิบเจ็ดแห่ง นะครับแบบนี้นะถ้าเป็นกสจมีทั้งหมดเจ็ดสิบหกคณะกรุงเทพมหานครไม่มีกสจเพราะมีคปภ.ครับทำหน้าที่ให้ กับกสเป็นกสจให้กับ กรุงเทพมหานครนะครับแต่ถ้าเป็นที่อื่นก็มีกสจปกติเลยนะครับแต่ว่ากรุงเทพก็ยังมีสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดนะครับรวมเป็นเจ็ดสิบเจ็ดแห่งในส่วนนี้อืมกสจเนี่ยนะครับดูตรงจุดดีๆนะครับกสจมันมีจุดเดียวนะแต่กคศมันมีสามจุดเพราะมันอาจจะเอาข้อสอบไปถามก็ได้ว่าเรียกโดยย่อว่าอะไรมันก็จะเป็นประเด็นหนึ่งที่ทำให้ทุกคนอะ เป็นไงครับ สับสนได้คือแน่นอนอยู่ห้องสอบอะมันไม่ค่อยสับสนหรอก <laughs> เราดูหนังสือได้เราดูเฉลยได้แต่พอเข้าห้องสอบมันไม่มีครับแล้วมันก็เราเราก็จะเป็นหนึ่งคนที่เออสร้างความสับสนให้ตัวเราเองอีกนะครับว่าสรุปว่ามันมีกี่จุดอะไรเงี้ยนะครับดังนั้นคณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัดย่อก็คือกสจมันมีจุดเดียวนะครับไม่เกินสิบห้าคนนั่นเองนะฮะผู้ว่าหรือรองผู้ว่าเนี่ยเป็นประธานแล้วก็ให้ศึกษาธิการภาค นะครับเป็นรองนะตรงนี้แล้วก็จะมีในส่วนของอะไรครับ ผู้แทนขั้นพื้นฐานอาชีวะอุดมข้าราชการครูเอกชนนอกระบบ ผู้ทรงคุณวุฒิไม่เกินหกคน นะครับแล้วก็มีศึกษาธิการจังหวัดที่เป็นเลขานุการนะครับตรงนี้อ่านี่คือคสจนะครับบอร์ดนี้ต่อมามาดูบอร์ดของคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานบ้าง คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานเนี่ยเราแบ่งกันอยู่สองส่วนนะครับส่วนที่หนึ่งนะครับกับส่วนที่สองนั่นเองหนึ่งคือสถานศึกษาขนาดเล็กนะครับกับสองคือสถานศึกษาขนาดใหญ่แบ่งจากอะไรครับถ้าเป็นเล็กเราแบ่งจากที่นักเรียนไม่เกินสามร้อยคนมีกรรมการได้เก้าคนแต่ถ้าในส่วนของเด็กที่เกินสามร้อยมีได้สิบห้าคนดังนั้นความต่างอยู่ที่เด็กแค่หนึ่งคนเองครับ งั้นถ้าโรงเรียนกมีเด็กสามร้อยคนเนี่ยแปลว่าเป็นโรงเรียนเล็กให้มีกรรมการได้เก้าคนแต่ถ้าโรงเรียนขอมีเด็กสามร้อยหนึ่งคนนะเป็นโรงเรียนใหญ่เลยมีกรรมการได้สิบห้าคนเห็นไหมครับก็จะมีในส่วนของอะไรครับประธานกรรมการถ้าระบุแบบนี้นะประธานกรรมการระบุลอยๆแบบนี้ไม่ระบุตำแหน่งมาแปลว่ามาจากผู้ทรงคุณวุฒิ นะครับมาจากผู้ทรง คุณวุฒินั่นเอง อ่าแบบนี้นะครับก็จะมีในส่วนของผู้แทนผู้ปกครองผู้แทนครูผู้แทนองค์กรชุมชนผู้แทนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผู้แทนศิษย์เก่า ซึ่งตั้งแต่ตำแหน่งที่หนึ่งถึงหกนี้นะครับนั่นคือหนึ่งต่อหนึ่ง หนึ่งต่อหนึ่งก็หมายความว่าโรงเรียนเล็กก็มีหนึ่งโรงเรียนใหญ่ก็มีหนึ่งครับนะในส่วนนี้เท่ากันแต่ความต่างจะไปอยู่ที่ข้อที่เจ็ดกับข้อที่แปด โดยข้อที่เจ็ดนั่นคือการพูดถึงในส่วนของพระภิกษุสงฆ์หรือผู้แทนองค์กรศาสนานั่นเองนะครับถ้าโรงเรียนเล็กเนี่ยแน่นอนถ้าให้เป็นพระก็ได้แค่หนึ่งรูปแต่ถ้าให้เป็นศาสนาอื่นก็คือหนึ่งคนต้องเลือกแหละว่าคุณจะเอาพระเป็นในส่วนของกรรมการหรือศาสนาอื่นอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับแต่ถ้าเป็นโรงเรียนใหญ่เนี่ยตอนแรกมันมีตัวเลือกให้อยู่สองตัวเลือกคืออาจจะเป็นพระสองรูปไปเลยหรือเป็นในส่วนของศาสนาอื่นอีกสองคนแยกเลยสอง สองแต่ตอนนี้มีตัวเลือกให้มาเพิ่มสิ่งให้เพิ่มก็คือว่า โรงเรียนเนี้ยอาจจะให้พระหนึ่งรูปก็ได้แล้วก็ให้กรรมให้ในส่วนของศาสนาอื่นอีกหนึ่งคนก็ได้แต่ประเด็นคือสองคนเหมือนเดิมแค่นั้นเอง นะครับกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิครับโรงเรียนเล็กมีได้หนึ่งคนโรงเรียนใหญ่มีหกคนนะฮะสำหรับผู้ทรงคุณวุฒิ ให้ผู้บริหารสถานศึกษาเป็นกรรมการและเลขานุการก็จะรวมครบพอดีเลยว่าเล็กเก้าคนใหญ่สิบห้าคน แต่ถามว่าผู้บริหารเนี่ยสามารถไปแต่งตั้งในส่วนของกรรมการอีกได้ไหมคือผู้ช่วยเลขานุการมาเป็นผู้ช่วยของผอ.ได้ไหมได้ อาจจะให้ในส่วนของรองผู้อำนวยการมา หัวหน้างานหรือครูมาอีกสามคนเลยมาเป็นผู้ช่วยเลขานุการได้แต่ไม่นับรวมเข้าไป นะฮะไม่นับรวมเข้าไปในนี้นะนะไม่นับรวมเข้าไปจะนับแค่เก้าคนสิบห้าคนสิ้นสุดที่ผู้บริหารเท่านั้นไม่นับผู้ช่วยเลขานุการนะครับตรงนี้ บอร์ดต่อมาครับเรามาดูในส่วนของบอร์ดของครุสภานะครับเกี่ยวกับพรบสภาครูและบุคลากรทางการศึกษาสมัยผมสอนเนี่ยเยอะกว่านี้นะฮะจำนวนกรรมการแต่คสช.ใช้นิดเดียว <laughs> ง่ายเลยฮะคณะกรรมการครุสภาสิบสองคน สิบสองคนเนี้ยนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานกรรมการนะครับแล้วก็มีกรรมการโดยตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยปลัดกระทรวงสภาขั้นพื้นฐานอุดมอาชีวะกคสเอกชนแล้วก็ในส่วนของบุคคลส่วนท้องถิ่น ซึ่งหลักๆเขาก็เอาคนที่เป็นโดยตำแหน่งอยู่แล้วนะฮะคือที่เกี่ยวข้องกันอยู่แล้วหนีไม่พ้นเลยคณะกรรมการแต่ละชุดนะครับเหมือนคือก็เกี่ยวข้องกันทั้งหมดอะนะครับตรงนี้ให้เลขาธิการครุสภาเป็นกรรมการและเลขานุการครับตรงนี้ อ่า สำหรับของครุสภาสิบสองคนเท่านั้นนะครับดูต่อครับครุสภาก็จะมีอีกส่วนก็คือคณะกรรมการมาตรฐานวิชาชีพ ซึ่งคณะกรรมการมาตรฐานวิชาชีพมีความสำคัญเรื่องของการพิจารณาการออกใบอนุญาตการต่อการพักการเพิกใบอนุญาตนั่นเองเป็นอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการมาตรฐานวิชาชีพในการพิจารณา ประธานกรรมการมาจากอะไรครับรัฐมนตรีแต่งตั้งบุคคลที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญนะครับประสบการณ์สูงในเรื่องของวิชาชีพครูบุคลากรทางการศึกษาซึ่งปัจจุบันนี้ก็คือในส่วนของรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์เอกชัยกี่สุขพันธ์ครับที่เป็นประธานกมวที่เราเรียกย่อกันคณะกรรมการมาตรฐานวิชาชีพสิบเจ็ดคนนะครับกรรมการโดยตำแหน่งขั้นพื้นฐานอาชีวะเอกชนนอกระบบแล้วก็ข้าราชการครูอันนี้กรรมกรรมการโดยตำแหน่งแล้ว ผู้ทรงคุณวุฒิอีกสี่คนสี่คนนี้ต้องมีเรื่องของประสบการณ์นะครับเกี่ยวกับการศึกษาบริหารแล้วก็กฎหมายนะนอกจากนั้นยังมีในส่วนของคณาจารย์คณะครุศาสตร์ศึกษาศาสตร์ครับนะที่อีกสองคนโดยคณะกรรมการครุสภาเป็นผู้แต่งตั้งนะครับตรงนี้ แล้วก็มาจากผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาซึ่งใบประกอบเราเนี่ยมีอยู่สี่ ลักษณะเนาะก็คือครูผู้บริหารสถานศึกษาผู้บริหารการศึกษาแล้วก็ศึกษานิเทศ นะครับก็จะต้องมีผู้แทนสี่คนซึ่งสี่คนนี้ที่มาจากครูจากผู้บริหารผู้บริหารการศึกษาแล้วก็ศึกษานิเทศ ต้องดูที่วิทยาฐานะไม่ต่ำกว่าเชี่ยวชาญ ไม่ต่ำกว่าเชี่ยวชาญนะครับวิชาชีพละหนึ่งคน ให้เลขาธิการครุสภาเป็นกรรมการและเลขานุการครับตรงนี้ พอพูดถึงครุสภามันจะมีสำนักงานข้างๆกันถ้าใครที่แบบว่าไป ขอไปประกอบเองที่ครุสภานะครับจะมีสำนักงานข้างๆกันเนาะก็คือหนึ่งเป็นสำนักงานครุสภากับสองเป็นสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา มันจะมีคำว่าและอยู่สองส่วนนะครับทุกคนครับ ข้อสอบกรณีพิเศษก็เคยออกนะครับถามว่า สกสคคืออะไรนั่นเองก็คือคณะกรรมการส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา เก้า คนครับถ้าสกสคเก้าคนนะครับตัวย่อสกสคก็คือใช้เป็นสกสคจุดนะครับตามกฎหมายที่เขียนนะครับสกสคจุดนะครับตรงนี้จำนวนเก้าคนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานคือรัฐมนตรีเนี่ยจะเป็นผู้กำกับดูแลทั้งครุสภาและสกสคอยู่แล้วครับก็จะเป็นประธานทั้งคู่เลยนะครับมีปลัดกระทรวงสภาการศึกษาขั้นพื้นฐานอุดมอาชีวะครุสภาข้าราชการครูที่เป็นในส่วนของกรรมการนะครับก็จะมีเลขาสกสคที่เป็นเลขานุการนะครับหลักๆไปอีกส่วนครับส่วนที่เป็นในส่วนของคณะกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาสิบสี่คนซึ่งตรงนี้ก็คือเราจะรู้ว่ามีการจัดสอบมีการดำเนินการสอบแข่งขันเนี่ยนะครับจากนี้แหละบอร์ดนี้แหละคณะกรรมการชุดนี้แหละที่มีการประชุมกันจำนวนสิบสี่คนด้วยกันนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานกรรมการกรรมการโดยตำแหน่งก็ตั้งแต่รัฐมนตรีช่วยปลัดกระทรวงเลขาธิการกพเลขาธิการสภาการศึกษาขั้นพื้นฐานอุดมอาชีวะครุสภาเหล่านี้นะครับมีผู้ทรงคุณวุฒิจากทรัพยากรบุคคลศึกษาและก็กฎหมายให้เลขาธิการกคศนะครับเป็นเลขานุการคนปัจจุบันของเลขาธิการกคศก็คือในส่วนของรองศาสตราจารย์ดรประวิตรเอราวัณนั่นเองนะครับที่เป็นเลขาธิการกคศ นะครับนี่ก็จะเป็นบอร์ดของกคศซึ่งกคศก็จะเป็นผู้ดำเนินการจัดสอบแข่งขันแล้วก็ให้กสจที่เป็นผู้ดำเนินการแทนในเรื่องของสถานที่อะไรต่างๆแต่ถ้าถามในส่วนของใครเป็นผู้ดำเนินการนั่นคือกคศนะครับและกคศใช้ตัวย่อเป็นกจุดคจุดสจุด ตัวเต็มๆคือคณะกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา นะครับไปดูประเด็นต่างๆที่ผมให้รายละเอียดไปนะครับสุดท้ายครับนั่นคือคณะกรรมการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วยใครที่สอบติดได้รับการบรรจุเรียบร้อยนี่แหละนะครับก้าวเข้าไปเข้าขาไปโรงเรียนในวันแรกเนี่ยเริ่มนับและวันที่หนึ่งของการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มซึ่งปัจจุบันจะต่างจากปีที่ผมบรรจุนะครับสามเดือนแปดครั้งเลยครับประเมินทีนะฮะแป๊บเดียวเองทำไมเร็วจังอะนะครับแบบหมายถึงว่าประเมินอีกแล้วหรออะไรเงี้ยนะครับยังไม่เตรียมงานอะไรเลยแต่ตอนนี้ปรับระยะเวลานานขึ้นเตรียมความพร้อมเป็นเวลาสองปีครับ เตรียมความพร้อมเป็นระยะเวลาสองปีซึ่งเป็นระยะระยะอย่างต่อเนื่องทุกหกเดือน แปลว่าหกเดือนประเมินหนึ่งครั้งก็ทั้งหมดสี่ครั้งนั่นเอง นะครับสำหรับครูผู้ช่วย คณะกรรมการมีดังนี้ครับผู้อำนวยการสถานศึกษาเป็นประธานกรรมการเองเลยนะครับแล้วก็ให้ครูในสถานศึกษาเป็นกรรมการส่วนใหญ่ก็จะให้ครูพี่เลี้ยงหรือครูเอก นั้นๆนะครับเป็นกรรมการอยู่แล้วนะครับและก็ผู้ทรงคุณวุฒิอื่นจากภายนอกสถานศึกษาอาจจะเป็นในส่วนของครูที่มีวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษในสาขาเอกของภาษาอังกฤษเอกวิทย์เอกคณิตนะเป็นครูคุณครูที่อยู่อีกโรงเรียนมาช่วยร่วมประเมินหรืออาจจะให้เป็นสนศึกษานิเทศหรืออาจจะเป็นให้ในส่วนของผู้บริหารศึกษาหรือเป็นคณะกรรมการสถานศึกษาที่เกี่ยวข้องกับการศึกษามาได้หมดเลย นะครับตรงนี้สำหรับคณะกรรมการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มนะครับดังนั้นในตัวที่เป็นกรรมการพวกนี้ก็จะมาจากพรบทั้งหมดครับ นั้นสิ่งที่ข้อสอบมักออกคือถามจำนวนถามตัวย่อถามชื่อเต็มถามประธานถามเลขาถามผู้ทรงคุณวุฒิประเด็นเนี่ยฮะประมาณหกข้อด้วยกัน ที่ทุกคนจะต้องไปเติมเต็มนะครับสำหรับตัวที่เป็นบอร์ดคณะกรรมการต่างๆมีประมาณนี้ นะครับอ่า
ใครที่อยากดูเพิ่มเติมนะครับ ดูใน YouTube เพิ่มได้นะครับ หรือใครอยากสมัครคอร์สติวก็ได้นะครับ คอร์สติวที่เป็นคอร์สคณิตศาสตร์อย่างเดียวก็มีนะครับ เป็นเอกสารโหลดฟรีตลอดชีพ สามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ อันนี้เป็นในกลุ่มออนไลน์นะครับ หรือถ้าใครอยากติวทุกวิชาเลย จะสอบอปท สอบสพท สอบกศน สอบกพ มีติวทุกวิชาเลย วิทยากรตามนี้เลยครับ อัดแน่นอย่างนี้เลยนะครับ เนาะ นี่คือคอร์สติวออนไลน์ที่มีนะครับ สำหรับวันนี้ ใครที่อยู่ในกลุ่มลับนะครับ ไม่ต้องปิดนะครับ กลุ่มลับเราติวกันต่อนะครับ นะ สำหรับวันนี้คนที่ อยู่ในเพจต่างๆนะครับ ก็สวัสดีทุกคนนะครับ อาจารย์แก๊ปขออนุญาตลาไปก่อน เดี๋ยวเราต้องไปติวในกลุ่มลับต่อนะครับ คนที่อยู่ในกลุ่มลับอยู่แล้ว เปิดค้างไว้เลยครับนะ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับ